ห้ายกครับ เพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วพบกับทักเกอร์ซอเรลจากสหรัฐอเมริกา
อ่ะนี่คืออัดครับ พยายามจะสับล่างจิ้มขวา กลายเป็นหัวหน้าคณะจากหัวหน้าคณะเป็นโปรโมเตอร์ครับนี่ครับนี่ครับจิ้ม
โอ้ย ผู้ใจเย็นนะครับทักเกอร์ซอเรลครับ ยังไม่รีบร้อน
นั่นก็หมายถึงว่าบ่งบอกเรื่องของการให้คะแนนแบบโปร่ง
ทักเกอร์ซอเรลกับเพชรสายฟ้าครับ
ยกแล้วยกแล้ววางซ้ายเอาแล้วครับนี่
ฮุกซ้ายครับหมัดหน้า เข้ามาแทง
ก้าวแล้วแทงเอาแล้วครับ นี่ครับเข่าไม่ต้องคีบไม่ต้องแต่งก็แทงได้ครับ ตีหน้าขาไปเลยครับนี่ครับคนหนึ่งตีแล้วบังครับตบซ้ายไม่ถึงครับท็อปทางด้านของทักเกอร์โอ้
โอ้โดนหมัดขวาครับร่วงครับ
ยโอ้โห
โอ้โห
นี่นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับยักษ์ใหญ่ก็คน หล่นลงได้เหมือนกันครับ
โอ้โหขายังปัดอยู่เลยครับทักเกอร์ซอเรลครับ
ไหวไหม ยกกาดยกมือแล้วนะครับนับแล้วครับเอาครับเวลาเหลือเฟือครับหนึ่งนาทีสี่สิบแปด หายมึนหายงงหรือยังครับโอ้โหมาเร็วมาแรงครับต้องระวังครับเพชรสายฟ้า เอาครับมวยไทยห้ายกหนึ่งนับนี่เท่ากับสองแต้มนะครับยกนี้ เอาเดี๋ยวอยู่จะเก็บฉากเลยหรือเปล่าครับหรือยกครับเพชรสายฟ้า อืมเตะต้นขาไปดีตัวเองนักแข้งสถานเลยนะครับ
ครับ LWC Super Champ
นี่ครับทำโอ้เอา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 ตั้งศอกเข้าไปครับทักเกอร์ตั้งศอกซ้ายหน้านี่ครับความเจ้าเล่ห์ครับมองบนแต่เตะล่างครับดูว่าโดนลูกไหนครับ
โอ้ยปัดขวามาอีกแล้ว
โอ้โหเต็มเต็มเลยนะครับ ซ้ายหน้านั้นเขี่ยแย่ไปก่อนครับดูหมัดซ้ายหน้านะครับปัดนิดนึงครับ แล้วขวามาครับโอ้โหพับเพียบเลยครับ ปึ้ง เต็มกรามแล้วดูท่าหล่นครับ โอ้โหตะแคง
สถานการณ์บีบให้เดินครับเพราะว่าลูกนับครับมีทีเด็ดไว้รอท่าแล้วครับ เบียดติดแต่ว่าต้องถามแข้งซ้ายของเพชรสายฟ้าก่อนครับ
เอาอีกแล้วครับโอ้
มาแล้วครับปัดขวาโอ้โห
ยเหมือนจะโดนไม่ได้จบข่าวเลยครับ
จบครับจบเลย
โอ้โห ร่วงเลยครับ แม่ที่เดิมหมัดเดิมครับหมัดขวาแต่คนละยกครับ แม่แพ้สนามงานเหนื่อยเลยครับวันนี้ โอ้โห
ขวาครับซ้ายนำไปก่อนโอ้โหแต่ว่าทักเกอร์ซอเรลนี่ก็มีหมัดซ้ายหน้านำไปก่อนครับนี่ครับโอ้โห เต็มเต็มขมับครับ
ดูมุมหลายๆมุมครับนี่ครับ แม่โดนเป็นหล่นโดนเป็นหล่นครับไม่ครับ ดูครับโอ้โห
อีกทีหนึ่งครับ
มุมเครนสูงๆครับ ใส่เต็มกรามเลยครับ
The Red Corner Thailand เพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วนะครับ โอ้โห